หากคุณกำลังมองหาครีมบำรุงผิวหน้าที่ให้ทั้งความกระจ่างใส ลดฝ้ากระจุดด่างดำ ช่วยฟื้นฟูเซลล์ผิวเสื่อมสภาพจากสารเคมีในเครื่องสำอาง แสงแดดและมลพิษทำให้ผิวหน้าบางคล้ำได้ง่าย Deep White Cell Repair ตอบโจทย์ทุกปัญหาผิวของคุณ เนื้อครีมซึมลึกสู่ระดับเซลล์ผิวแก้ปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพ เห็นผลไวภายใน สี่ สัปดาห์ พิสูจน์ด้วยตัวคุณเองโทร ศูนย์ แปด สี่ หก หนึ่ง สาม สอง สี่ สอง สี่ หรือ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สี่ ห้า ศูนย์ หนึ่ง สาม สาม
โอ๊ย ความจริงแล้วต้องบอกเลยว่าไม่มีเลยค่ะ
เออ
คือตอนนี้อยู่คนเดียว
อืม
แล้วก็ทำงานเรียน แล้วก็แบบว่าตอนนี้ทำเพลงใหม่ด้วยค่ะ ก็ไม่มีเลยนะ
อืม
ไม่มีคุยกับใครเลย
ก็คือแบบมีแบบหนุ่ม ๆ เข้ามาขอทำความรู้จัก อะไรอย่างงี้บ้างไหมครับ?
ไม่มีค่ะ ไม่มี
ไม่มีเลย แล้วกับพี่ป้องเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้?
ไม่ได้คุยเลยค่ะ
อืม เห็นเขาบอกว่า เขาใช้สถานะคำว่าเลิกแล้ว โอกาสที่จะกลับมาได้ไหม
ตอนนี้ ถ้าพูดตอนนี้ก็ยากนะคะใช่
ครับ
ก็คิดว่ายังไม่มีค่ะ ยังไม่มีโอกาส
ด้วยความที่เราใจแข็งหรือเปล่าครับ เพราะเห็นว่าพี่ป้องเขาบอกว่า มีการแบบว่า LINE ความเป็นห่วงอะไรหาเรา แต่เราไม่ตอบ
อืม ก็ถ้า เอ่อ ก็ ก็ LINE มาจริง ๆ ค่ะ แต่ว่าคือหนู ด้วยความที่หนูก็ยังไม่พร้อมคุยด้วย ก็
อืม
ยังไม่ตอบดีกว่า
แสดงว่าเราก็ยังใจแข็งเนาะ
<chuckles> ก็คือมันก็เข้มแข็งขึ้นค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองก็แข็งแรงขึ้นเหมือนกัน
อืม แก้วกลัวไหมว่าพี่ป้องเขาจะแบบว่าเลือกที่จะง้อเรา แล้วแบบ อืม
ก็ ง้อนะคะ คือไม่ได้ง้อ
อืม
เขาไม่ได้ง้อเลยค่ะใช่
อืม เขาแค่มาทักทายปกติเป็นห่วง อย่างงี้ใช่ไหมครับ?
ก็คือปกติอะค่ะ ไม่ ไม่ได้เป็นห่วงแบบ เฉย ๆ อะอืม
อืม
สิ่งดี ๆ มันก็มีค่ะคือเหมือนกับคนเราคบกันมา
อืม
มันก็มีทั้งเรื่องดี แล้วก็เรื่องไม่ดีให้แบบว่าจดจำ
อืม
อะไรงี้ เราก็จำแต่เรื่องดี ๆ ดีกว่าค่ะ
เรายังมีความเป็นห่วงพี่ป้องอยู่ไหมครับแก้ว เพราะว่าเขาก็เหมือนว่าเป็นห่วงเราในเรื่องการทำงาน
อ๋อ ก็ ก็ ก็ต้องเป็นห่วงอยู่แล้วเนาะ เป็นแบบว่าพี่ ค่ะ ก็เขาก็ทำงานเยอะด้วย
ที่เขาทักมาแล้วเราไม่ตอบนี่มีใครสั่งห้าม หรือคุณพ่อคุณแม่ หรือพี่สาวเราสั่งไม่ให้แบบตอบพี่ป้องหรือเปล่า?
ไม่มีค่ะ
อืม
ห้ามตัวเอง ไม่ใช่
อ๋อ
ก็คือเหมือนเราก็ยังไม่พร้อมจะคุยด้วยอะค่ะคือมันมัน
อืม
เรื่องแบบนี้มันต้องใช้เวลาด้วย
อืม
ตอนนี้คือเราปิดกั้นตัวเองจากเขาเลยหรือเปล่าคะ
ไม่เชิงปิดกั้นค่ะ แบบ ขึ้นมากกว่า
แก้วครับ เรื่องที่ทำให้เรา กับแฟนคลับเอง แบบว่าคนเข้าใจผิดว่าเป็นสาวคนใหม่
อ๋อ เรื่องนี้ยังไม่ ไม่ทราบเลยค่ะ
อืม
ก็ ก็รู้ตอนนี้แหละค่ะ ใช่ ก็ความจริงแล้วเขามีข่าวมาตั้งเยอะแยะค่ะ คือถ้าจะเลิกก็เลิกไปตั้งแต่แรกแล้วอย่างที่บอก
อืม
แต่ความจริง <tsk> ก็ ที่ไม่มีโอกาสกลับไปคุยเหรอคะ มันก็ เพราะว่าเราไม่ได้แบบว่ากลับมาคุยกัน หรือว่าที่เขากลับมาง้อ หรืออะไรอะค่ะมันไม่ได้เคลียร์กันมากกว่า
อืม แสดงว่าข่าวนี้ไม่เกี่ยวข้องอะไรที่จะทำให้เราดูแบบว่าไม่อยากจะคุยกับเขาใช่ไหมครับ?
ก็เฉย ๆ แล้วค่ะ
อืม สำหรับเขาก็ติดตามข่าวสารเราอยู่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
เหรอ
พูดถึงเรื่องเพลงเรา อะไรอย่างเงี้ย
<laughs> เพลงเหรออืม
อืม เราจะมีแบบว่าใจอ่อนไปทักทายพี่ป้องบ้างไหม?
ยังดีกว่าค่ะคือ
อืม
ก็คือเดี๋ยวมันถึงเวลาที่มันคุยกันได้ เดี๋ยวมันก็คุยเอง
แต่แฟน แฟนคลับหลาย ๆ คนลุ้นอยากให้เรากลับมาคุยกัน มารักกันเหมือนเดิม อะไรอย่างเงี้ย
อืม
โอกาสมันจะมีมากน้อยขนาดไหน หรือว่าปิดกั้นไปเลย
ตอนนี้ยังค่ะ คือก็ ก็อย่าเพิ่งลุ้นให้เหนื่อยกันก่อน แล้วกัน
อืม
เพราะว่าตอนนี้คือ แก้วว่ายังไม่มีโอกาสจริง ๆ ค่ะ แล้วก็ <tsk> น่าจะไม่มีทางค่ะตอนเนี้ย
ตอนนี้แก้วเลิกหายเศร้ายังครับ หรือว่ายังแบบว่า
ดีค่ะ ตอนนี้ก็แบบว่าแข็งแรงขึ้น แล้วก็อย่างที่บอกแก้วไม่ได้แบบว่าโฟกัสถึงเรื่องแบบว่านี้เลย ก็แบบว่าอยู่กับตัวเอง
อืม
ทำงาน เรียนทุกวัน วันนี้ก็เรียนหนักมาก อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่ได้มีเวลาคิดเรื่องนั้นเลย
แล้วถ้าพี่ป้องเขาออกตัวง้อ เราจะยอมใจอ่อนไหมคะ
อืม อันนี้ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ เพราะว่าเราก็ไม่ได้แบบว่า พี่เขาก็ยังไม่ง้อถูกไหม ก็ ก็ไม่ได้ง้อ ไม่ได้เคลียร์อะไร ก็แบบว่า คือมันก็หายไปเฉย ๆ มากกว่า คือเราก็ เราก็เฉย ๆ ไปแล้วค่ะตอนเนี้ย
ถ้ามีหนุ่มใหม่เข้ามาเปิดใจรับไหมคะ
ตอนนี้เหรอคะ ก็ยังดีกว่าค่ะ เพราะว่ามันก็ต้องใช้เวลาด้วย ตอนนี้ขอพักดีกว่า
แก้ว พี่ขออนุญาตถามหน่อยว่าพ่อแม่เราว่ายังไงบ้างครับ มีถามไถ่ถึงแก้วบ้างไหม?
ไม่ค่ะ เขา เขาก็เป็นห่วง เรา มากกว่าค่ะคือคุณพ่อคุณแม่เขาก็แบบว่าเป็นห่วงเราด้วย
อืม
อะไรอย่างงี้ เขาก็ไม่ค่อยพูดถึงเรื่องนี้ค่ะ ใช่ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าเราก็พยายามแบบว่าทุกคนมันก็ต้องก้าวเดินต่อ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อย่าพูดเรื่องเดิม ๆ ดีกว่า อืม
โอเคขอบคุณค่ะ ขอ insert แป๊บนึงนะคะ
เพราะผิวหน้าเป็นความละเอียดอ่อนของผู้หญิง ซากุระ แม็กซ์ออร่าเซรั่ม เซรั่มบำรุงผิวหน้าสูตรใหม่ล่าสุด ช่วยผลัดเซลล์ผิวเก่าอันเป็นสาเหตุของหน้าหมองคล้ำ ฝ้ากระจุดด่างดำ ลึกถึงอนูเซลล์ผิวหน้าเพื่อให้เซลล์ผิวกำเนิดใหม่แข็งแรง นุ่ม รูขุมขนกระชับ ลดเลือนริ้วรอยให้ตื้นขึ้นและเรียบเนียน พร้อมกลิ่นหอมซากุระอ่อนๆ ผิวหน้ากลับมาสดใสอีกครั้งอย่างเป็นธรรมชาติ พิสูจน์ด้วยตัวคุณเองโทร ศูนย์ แปด สี่ หก หนึ่ง สาม สอง สี่ สอง สี่